ค่ะก็สำหรับสถานที่นี้นะคะ คือน้ำตกเหวสุวัตนะคะ ก็ที่นี่นะคะ เราก็ ไปดูรอบๆแล้ว คือบรรยากาศสวยมากนะคะ ใครที่ผ่านมานะคะ ก็สามารถเข้ามาแวะ ชมดูได้นะคะ มากินบรรยากาศธรรมชาติค่ะ แล้วมีผีเสื้อมีนกบินผ่านคือแบบได้บรรยากาศมากนะคะ แล้วก็ มีคนเข้ามาเยอะนะคะ แต่ในช่วงตอนนี้นะคะเขางดให้เล่นน้ำนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ไม่ให้ลงเล่นน้ำนะคะ เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายได้นะคะ ก็ จะบอกว่ายังไงอ่ะ คือ เหนื่อยแต่ก็คุ้มอ่ะ แต่อยู่ตรงนี้ก็ดีนะ หลับตาลงเมื่อกี้มันรู้สึกแบบความสงบ และได้ยินเสียง เนี่ยได้ยินเสียงแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยหลงอ่ะหลงรักธรรมชาติ ตอแหลมาก <laughs> เป็นที่ที่มาพักผ่อนจริงๆ very good สุดๆเลยอ่ะ เงียบสงบ ได้ยินเสียงนก เสียงแมลง เสียงอะไรวะที่มันดังจิ๊ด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 คือเสียงอะไร
จริงจิ้งหรีด
จิ้งหรีดเหรอ
กับจักจั่น
จักรจั่นเออเสียงจักรจั่น ถ้าหลับตาลงแล้วนั่งเงียบๆนะ ได้ยินเสียงถึงความสงบมาก เหมาะสำหรับผ่อนคลายพักผ่อนมากจริงๆเราลองสัก1 นาทีไหมล่ะ
แก้วอยู่ในมือ เป็นแก้วขยะ เราเดินหาถังขยะในอุทยานไม่มีนะครับ เราก็เลยต้อง ถือมัน ขึ้นรถกลับไปอีก สุดยอด <laughs> เราซื้อมาเราก็ต้องถือกลับไปด้วยนะครับ ช่วยกันรักษา ธรรมชาติ
ผากล้วยไม้ค่ะ สถานที่ตรงนี้นะคะคือจะเป็นจุดพักอะค่ะ ก็ไม่ถึงว่ากับคนเยอะเท่าไหร่นะคะ จะเป็นจุดพักมาชาร์จแบตอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เพราะจุดอื่นอะคือจะไม่มีนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราก็มาจาก น้ำตกนะคะ ก็ตรงนั้นจะไม่มีไฟนะคะ เราก็เลยขากลับเราก็เลยจะมาจอดพักที่ผากล้วยไม้ค่ะ เพื่อที่จะมาชาร์จแบต และเดินทางไปต่อค่ะ ก็และอีกอย่างนะคะ ก็สถานที่ตรงนี้นะคะ คือที่อุทยานนี้นะคะ เราจะไม่มีถังขยะนะคะ ใครที่นำขยะมาเป็นพวกแก้วน้ำหรือถุงขนมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ รบกวนนะคะ ให้นำเก็บกลับไปด้วยนะคะ รักษาธรรมชาติค่ะ ที่นี่ที่ไหน
อุทยานแห่งชาติ
ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติเหมือนเดิมค่ะ
แต่เป็นจุดแลนด์มาร์ค
แต่เป็นจุดแลนด์มาร์คที่ทุกคนเขา จอดถ่ายรูปกันตอนเย็น เพราะว่าบรรยากาศมันดีมาก ดีจริงๆ เนี่ยเขาเรียกมุมอะไรนะ มุมนี้คือ
มุมมหาชน
มุมมหาชนเลยค่ะ มุมต้นไม้ต้นนี้คือมุมมหาชนนะคะ ทุกคนมาคือทุกคนต้องมาถ่ายรูปที่นี่
โอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คนเยอะมาก ระวังรถระวังรถ
ค่ะ แล้วเราก็มาที่นี่เลย หอดูสัตว์หนองผักชีค่ะ ที่นี่เป็นเขาเรียกว่าหอดูสัตว์อะค่ะ แต่ว่าเรายังไม่เข้าไปดูข้างในว่า ตรงไหนคือหอดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันว่ามันคือตรงไหน ไปกันค่ะ
ตรงนี้คือลานจอดรถ
ใช่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนั่นเองค่ะ ไปไหนก็ ยังได้กลิ่น เอ้ย ยังได้เสียงของจักจั่นอยู่เลย แล้วไม่พอแค่นั้นนะคะ ที่นี่นะคะก็ยังมีผู้คนนะคะที่เข้ามาแล้วแบบมารวมตัวกันนั่ง กินลมชมวิวเล่นดนตรีอะไรด้วยนะคะ ได้บรรยากาศมากเลยค่ะ ค่ะเราก็เข้ามาแล้วนะคะ เราข้างๆทั้งสองฝั่งของเรานะคะ ก็จะเป็น ลานหญ้านะคะ เป็นเขาเรียกลานใช่ไหม
อืม
เออนั่นแหละเขาเรียกว่าลานหญ้าเนาะน่าจะเป็นลานหญ้าแหละ หญ้าสูงมาก เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูว่า มันบรรยากาศมันจะเป็นยังไง แล้วตอนนี้ก็ทางก็ถือว่าดีนะคะ ทางก็ถือว่าโอเค เดินสะดวก เดินง่ายด้วย ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไม่ทัน ไปกัน
นี่คืออะไร
มันคือ ดอกหญ้า มันคือดอกหญ้าคา เพราะตรงนี้ก่อนจะมาเป็นทุ่งดอกหญ้าคา มันก็เห็นเขาบอกว่า มันเป็น ป่าดงดิบแล้งที่อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะ ป่าดงดิบแล้งที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ หลังจากนั้นมันก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงจากป่าดงดิบมันก็ค่อยแบบเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ไม่มีการหยุดนิ่ง มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆค่ะ จนกลายมาเป็นทุ่งหญ้า เป็นทุ่งหญ้าดอกคาหญ้าคานั่นเองค่ะ ก็เลยออกมาสภาพแบบนี้
นี่ที่เรามาก็คือมันดอกมันหายไปแล้ว
ใช่ เหลือแค่นี้
ไปเลย
เมื่อกี้เขาไปว่าจะไปดูหอดูสัตว์ แต่เดินไม่ถึงเพราะว่ามันไกล แต่ขนาดเราเดินจากนี่ไปรถก็ไกลมาก ประมาณ 900 900 900 900 อะไรอะ
900 เมตร
900 เมตรกำลังจะบอกว่า900 กิโล ประมาณ 900 เมตร แต่ว่าเราเดินไม่ไปไม่เดินเดินเดินไม่ไปถึง
เดินไปไม่ถึง
เดินไปไม่ถึง แล้วก่อนที่เราจะเดินไปอ่ะ อยู่ในป่าเมื่อกี้คือแบบเด็ดมาก อันนี้ความจริง ยืนอยู่แล้วทีนี้นะมันมีเหมือนอะไรที่ไม่รู้ว่าสัตว์สี่ขาวิ่งเหมือนวิ่งจะมาใส่ด้วยแหละ เมื่อกี้นี่ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็น กวางตัวนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่ามันน่ากลัวมาก แล้วก็เลยรีบไป พอไปแล้วก็ ไปไม่ถึงก็เลยต้องเจอกับกวางน้อยค่ะ วิ่งมา แล้วก็เจอด้วยเห็นแล้วถ่ายไว้ในโทรศัพท์
เป็นกวางหรือเก้ง
ไม่รู้ว่ากวางหรือเก้งหรือว่ามันตัวเล็กแต่ว่ามันไม่มีเขา
มันไม่มีเขา
แต่มันน่ารักมากมันมองแล้วเวลามันกระโดดน่ารัก เจอเมื่อกี้น่ารักมาก ค่ะ แล้วก็สำหรับ วันนี้ไม่ใช่สำหรับวันนี้ดิสำหรับสถานที่ที่นี้นะคะ เราก็เอาไว้แค่นี้เพราะว่ามันก็ค่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่พักกัน เราจะไปที่พักและก็ ที่สำคัญเราจะไปกินข้าว เพราะเราขาดไม่ได้คือการกินเราต้องกินข้าวค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูที่พักที่ที่สองกันว่า จะที่พักแบบไหน อย่าลืมไปว่าเราจะไม่เน้นว่าห้องพักจะหรูหราแค่ไหน แต่เราจะเน้นเที่ยวและกินค่ะ เราไปห้องพักกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะ ก็ยังไงเราก็มาที่โคราชแล้วเราก็หยุดไม่ได้คือมาไหว้
มาไหว้คุณหญิงโมนะครับนั่นก็คือท้าวสุรนารีนะครับแห่งจังหวัดนครราชสีมานะครับเมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีหมี่โคราช และตอนนี้เราก็อยู่ที่ลาน
อ่านแม่ยำ
ใช่ ลานยะโมนะครับ ก็จะมีคุณบุญเหลือคุณบุญหลายหรือคุณเหลือ
ไม่รู้ชื่อ
และนี่ก็เป็นการละเล่นของเด็กสมัยก่อนหรือเปล่า อันนี้คือลีลีข้าวสาร
เคยเล่นไหม
เคยเล่น
เคยเล่นไหม
ลีลีข้าวสารสองพนางข้าวเปลือก
ไอ้โยกเยก ไอ้ที่มันเดินเดินเดินไม้อ่ะ
ไม่ทุ่งเท่งอย่างนั้นปะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ย่างบ่เบิ่ง
โอ้ตาลูก ค่ะดอกไม้2ชุดนะคะชุดละ20 บาท ก็จะมีชุดหนึ่งก็จะมีดอกบัวค่ะแล้วก็พวงมาลัย แล้วก็จะเป็นธูปเทียน นี่คือชุดหนึ่ง ไปกันเราไปไหว้
และตอนนี้เราก็จะไป
ไปเข้าห้องน้ำ
กันที่ ไปทางไหน ทางนั้นก็ได้ไหม
<laughs> ไม่กลับไปทางเดิม เรามีงบอยู่แค่นี้
320กับการเดินตลาดเซฟวัน
มันอยู่ไหนอะ
คุณมีไปซื้อกินตัว นี่ได้ไหมคะ อันนี้หน้าตาคนสั่ง <laughs> เรียน ปันเล็กน้อย
กินลาบไหม ปลาลายเลย
เราจะกินข้าวเที่ยงกันนะคะ
ใช่นี่เราจะกินข้าวเที่ยง
เพราะเรากินก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เช้า
ใช่ จะได้เช้า ตอนเช้าก่อนเราจะออกไปถ่ายก็ กินข้าวพอเสร็จแล้วเราก็เนี่ยคือข้าวเที่ยงของเรา ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
3 ทุ่มครึ่ง
3 ทุ่มครึ่งจะ4 ทุ่มแล้ว
ตลาดเซฟวันไหว้ล่ะ
ไปเลย
ค่ะ
ใช่
ไป ยังไม่ถึงไหนนะ
กินน้ำสมุนไพรกัญชาไหม
น้ำส้ม
ส้มตำ
มาไก่ไปแล้วแกกินส้มตำปะ
จะอยู่ที่ไหนเราก็กินส้มตำ
ตอนนี้แบบล้ามากเลยตอนเนี้ย คือปวดไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาปวด
อะไรเด้ น้ำตก
เออ ต้องไปปีนโขดหินน้ำตกแม่เลยปวดไปหมดเลยตอนเนี้ย ทั้งก้นนั่งอยู่ก็ปวด
หมดแล้วจ้า เอาอีกไหมคะ ตลาดไปบางขาย หมดแล้วจ้าเขาจะเอาอีก
ร้านอะไรคะ แนะนำหน่อยค่ะ ที่ตลาดเซวันร้านแม่นก
คุณแม่ต้มแซ่บคุณแม่นก
อ่า
นกแซ่บ
ร้านแม่นกจ้า
ทุกเมนู 60 บาททุกเมนูเลยค่ะ
มีย้ำใส่ตันก็มีว่า
หมดแล้ว
มีหมดจ้า เดี๋ยวเขาจะไปโฆษณาให้แกด้วยนะ
<laughs> โฆษณาร้านนี้ขายดีครับ แล้วก็เดี๋ยวภาษีย้อนหลังนะครับ <laughs> เดี๋ยวเจอภาษีย้อนหลังนะครับ
ไล่เหรอ เอาค่อยลง
แม่บอกมึงไม่ต้องขายกูเลย
เราซื้อไปไว้กิน เพราะว่าเราเป็นคนชอบของกิน
จะไปสองนิ้ว
กระท้อนโลเท่าไหร่คะ
อ๋อโลละ70ค่ะ
อ๋อกระท้อนโลละ
ทำไมมาหาพี่ช้าแท้ทำไมไม่มาแต่วัน
<laughs> เพิ่งมาถึงฮะเพิ่งลงจากเขาใหญ่
แม่นั่นนี่กุ้งจ่อมใช่ไหม
กินไหม
เพจไหนลูก
ช่อง YouTube ค่ะ
ยูทูบชื่อ
SILAON ค่ะ
ศิลาอ่อน
บักเคาะ
ภาษา
20 บาทค่ะลูก
ขอบคุณนะคะ
พี่เจอบุฟเฟ่อยู่ข้าง
สายซับของจริงฮะ
เดี๋ยวแซ่บ
ผ่านมาเลย
เอาไป
ตอนนี้รู้สึกว่าปวดหัวนะคะ ตอนนี้ก็ได้เข้าโรงพยาบาลนะคะ ได้แอดมิทอยู่ที่โรงพยาบาล อะไรเหรอ อันนี้เหรอ ชาร์จพี่หมูชาร์จหมดยัง โอเคค่ะจะชาร์จค่ะตอนนี้
มันมีอย่างนี้
เก้าอี้ขอเก้าอี้ มีห้องตัวนะ
เรามานอนโรงพยาบาลวันนี้
วันนี้เราไม่มีเธอนอนโรงพยาบาล จะให้ แค่โรงพยาบาลเลย ตอนนี้เราอยู่ห้อง VIP นะคะ ห้องนี้ ค่ะ ก็ ที่นอนนะคะ ก็ นี่เลยนะคะ <laughs> คือแบบไม่อยากจะพูดมากนะคะ แต่ก็ แบบนี้นะคะ นะคะ เป็นเตียงคู่นะคะ คือสถานการณ์เหมือนแอดมิดอยู่โรงพยาบาลอะตอนเนี้ย คือหน้าห้องทุกคนว่าเหมือนไหม นี่นะคะ เลิศค่ะ ทางเดินลงไปค่ะ
อะไรที่วีอะไรเนี่ย มันคลิกก่อน
คือ เราก็ <laughs> นะไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะคะ ก็ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ ไปอาบน้ำนอนกัน พรุ่งนี้ได้ตื่นทำงานเช้าด้วย